เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พี่ใหญ่ของเรานะครับ ติดล่มไปแล้วนะครับ ตะแคงอยู่นะครับ พอดีแก มองไม่เห็นนะครับ ทางก็พอดีกับช่วงตัวรถนะครับ เสียหลักนิดหน่อยครับ เมื่อกี้ครับ ผมมาไม่ทันนะครับ โอ้มาปั๊บแกอยู่ตะแคงแบบนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอแมคโครมาอย่างเดียวครับ บอกครับ จะทำเยอะไปไม่ได้ครับ กลัว ล้มครับ กลัวเป็นแบบอื่นครับ เดี๋ยวเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาครับ ก็เลยต้องรอแมคโครมานะครับ ไม่อยากเป็น ยากไปกว่านี้ครับ เอาง่ายๆครับ คือเอาแมคโครมาครับเดี๋ยวก็กำลัง จะมาแล้วครับ โทรไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวแกก็ส่งแมคโครมานะครับ ช่วยดึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะครับเดี๋ยวนะครับ เราต้องรอสักครู่ครับ อันนี้ก็10 ล้อก็ต้องชะงัดไปนะครับ เพราะว่าผ่านมาไม่ได้ครับ จะเทไปข้างหน้าครับ ติดนะครับ ติดรถครับที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เกมจนได้นะครับ พี่ใหญ่ของเราครับอันนี้ก็เหลือประมาณ500 เมตรแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จแล้วครับ นิดเดียวแล้วจะถึงที่หัวสะพานครับ คือว่าทางตรงนี้ครับไปสิ้นสุดที่หัวสะพานนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ต้องรอสักพักนึงครับ เพราะว่ากำลังขนย้ายมานะครับแมคโครครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าพาแมคโครรุ่นไหนมานะครับ บุ้งสีนะครับ 3.8 นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แบ็ค โกก็มาแล้วครับ เป็นโคมาสุนะครับ รุ่น 7 นะครับ จะมา ช่วยครับ รถตักครับ พี่ใหญ่ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปชม ประเดี๋ยวนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็แมคโครก็ถึงแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับจะใช้วิธีแบบไหนนะครับ ดูกันนะครับอ๋อพาสลิงมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาวิธีครับ วางแผนกันนะครับ จะเอาแบบไหนครับ โชเฟอร์เราครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ก่อนนะครับ จัดพื้นที่ก่อนนะครับ โอ้ เต็มนะครับงานนี้นะครับ โอ้ฝุ่นเลยครับ โอ้ เอานะครับเอายังไงครับ โอ้ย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  โอ้ย มีโยกเยกครับ อ๋อ คุยกับโชเฟอร์แล้วครับรถตักนะครับ กำลังคุยครับจะเอาแบบไหนครับ โอ้ย มีโยกเยกครับ เอา เอาโอ้โหฝีมือครับ โอ้ ไม่กลัวเลยนะครับ โค่นหมดเลยนะครับ หาพื้นที่อยู่นะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ มาช่วยพี่ใหญ่ของเรานะครับโอ้ พี่โคของเราครับจัดเต็มเลยนะครับดูครับ โอ้ ลุยเลยนะครับพี่โคของเราครับ จะลากมาโดยตรงนะครับผมว่าน่าจะใช้แผนนี้นะครับ จิ้มก่อนนะครับกลัว ดิน ยุบนะครับมีบ่อมีอะไรหรือเปล่านะครับ แข็งครับ กำลังจัดอยู่นะครับ หาพื้นที่เพื่อจะลากครับ เดี๋ยวนะครับ เอา ที่สบายเลยครับนั่งครับ เอา กำลังรอท่าอยู่นะครับ ว่าได้หรือยังนะครับยังไม่ได้อีกนะครับ เอามาอีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ จะใส่แล้วนะครับ เอา ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะครับ เอามาหรือเปล่านะครับดูครับพี่ใหญ่ของเรานะครับเอา มาไหมครับมาไหมครับมาไหมครับโอ้ยดิ้นดิ้นเลยครับมาครับ มาครับ โอเคนะครับโอ้ เรียบง่ายนะครับจบเลยนะครับโอ้พี่โคของเราครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้รอตั้งนาน ทำงานแค่แป๊บเดียวนะครับ อันนี้ก็กำลังจะถอดนะครับสลิงครับ พระเอกของเรามานะครับโอ้โหช่วยได้สบายครับพระเอกของเรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว10 ล้อก็ กำลังจะมาเทนะครับประเดี๋ยวนะครับ นี่ก็เป็นทางเก่านะครับ นี่ครับ ทางที่เคยทำมาแล้วนะครับ แต่ว่าต้องปิดไปนะครับ ไม่มีคนผ่าน ป่าก็เลยกลบนะครับ นี่ก็มาได้งบใหม่นะครับ ก็เลยสร้างนะครับบูรณะใหม่เลยนะครับตรงนี้ครับ โอเคนะครับ ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชม จบนะครับ